สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะไปทำบุญออกพรรษานะครับพี่น้องเนาะ ก็สิมีบุญเนี่ย แต่วัดดงกุดหอครับ วันนี้ไปวัดดงกุดหอครับเนี่ย ไปครับ วัดป่าดงกุดหอครับพี่น้อง เราจะเดินทางนี้ครับ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะพาเดินทางต่อแล้วครับพี่น้อง
ครับ ที่นั่นเนี่ย
ทางเข้าครับ ทางเข้า ทางเข้า เนี่ยครับ นะครับ วัดป่าดงกุดหอ สุดท้ายแล้ว โอ้
เริ่มต้นใหม่เด้ มันจั่งสิถ่ายได้งาม
เอาได้ครับ เอาได้
หนูอยู่บ้านไหนครับผม
หนูพักอยู่โนนทรัพย์ค่ะ เดชอุดมโนนทรัพย์ค่ะ ใช่ค่ะ
มาทำงานอยู่ที่เดชอุดม
ใช่ค่ะ หนูก็มาที่นี่ทุกปีนะ
มาทุกปีบ่
ใช่ค่ะ
ทำโรงทานขนมจีน
ทีมงานรถซิ่ง
ทีมงานมีกี่คน
ทีมงานรถซิ่งที่หนูเคยมา
เคยมาอยู่
หลบ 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 หลบ
มาทุกปี จบเลยนะ
น้ำปลา
โลหนึ่ง สอง สาม ครับ ผู้เป็นเจ้าภาพ เป็นคณะกฐินนะครับ ที่อยู่ที่เมรุนะครับ ก็เอา
ละละ ที่นางงามๆ นั่นล่ะ
เรียนเชิญพันตำรวจโทวุฒิชัย เวชพงศ์นะครับ เป็นตัวแทนจากจังหวัดตราดนะครับ เป็นผู้ที่บูชา แล้วก็
ห่วย
ห่วย เพิ่นว่า คือหยัง
มา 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 ส่งมา
เห็นแต่หน้า เห็นแต่หน้า เห็นแต่หน้า
พันมานี่
นี่เด้น้ำมัน
บ่มีเด้ บ่มีเด้
นี่
บ่ต้องเขียน บ่ต้องเขียน บ่มี เฮ้ย
สวากขาโต
ภะคะวะตา วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ระวังจังมานั่งฟังนะครับ หลวงพ่อกล่าวสังเวชนียกถาสะก่อนนะครับ ก็จะมีแยกไป ให้พี่น้องเปิดทางกันนะครับ พี่น้องเปิดทางเข้ามานะครับ มาว่างเพื่อลูกออกไปนะครับ
เห็นวัดป่าดงกุดหอครับพี่น้อง สวยงามมากเลย พี่น้อง กล้วย กล้วย โอ้ บักหุ่ง บักหุ่ง พี่น้อง บักหุ่ง โอ้ มะละกอ โอ้ สวย สวย พี่น้อง สวย
คนนี้บ่ทันตายซ้ำ วัดไปเรื่อยๆ ซั่นแหละ บวชไปบวชมามันนอน ยังบ่ทันได้สึกเด้ อย่างนี้ออกพรรษามา เสย คืนนี้ทำวัตรตี 2 ทำวัตรแล้วมานั่งภาวนา นั่งไปนั่งมาฮอดตี 3 ก่อนสิไปบ้านดอกไม้ก็นอนซะก่อน นอนลุกขึ้นก็จั่งสิไป ไปนอนอยู่บ้านดอกไม้อีก มื้อนี้สิหาของกล้วย บ่เอาดอก คนเอาแต่กล้วย